อ่าก็คือพี่ได้มาบนบานขอพรตรงนี้
ใช่ค่ะ ได้มากราบสักการะขอพรอ่าอธิษฐานกับท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณที่นี่นะคะเอ่อขอพรเรื่องเอ่อเรื่องโชคลาภค่ะ การเงินการงานแล้วก็เรื่องเอ่อธุรกิจด้วยค่ะค่ะ มีการเอ่อก็ขอพรท่านไว้ค่ะว่าขอให้ได้โชคลาภค่ะ ก็ถูกลอตเตอรี่ด้วยค่ะ
ถูกทั้งหมดกี่ใบครับ
ก็ประมาณสองใบค่ะ แล้วก็ถูกเอ่อที่กองสลากพลัดอีกค่ะ ก็ประมาณหนึ่งแสนบาทอยู่ค่ะค่ะ
วันนี้ก็เลยมาแก้บน
มารำมารำถวายแก้บนท่านท้าวปู่เวสค่ะ ที่นี่เลย
พี่มาขอพรที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็มาบ่อยค่ะ มาบ่อยมากเลย ก็มาทุกปีเลยค่ะ ทุกงาน
ประสบผลสำเร็จทุกครั้งไหมครับพี่
ทุกครั้งเลยค่ะ ทั้งเรื่องการงานการเงินธุรกิจค่ะสำเร็จทุกเรื่องเลยค่ะ แล้วก็สมพรด้วยค่ะค่ะ
แล้วแล้วพี่รู้จักวัดนี้ได้ยังไง
ก็รู้จักค่ะ มีเอ่อตามเพจมาด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ตามเพจมาค่ะ
มา ที่ที่มาครั้งแรกเลยรู้รู้เอ่อคือรู้สึกยังไงพี่
รู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกเอ่อเหมือนแบบเอ่อท่านมาช่วยเราอะค่ะ เหมือนแบบดลจิตดลใจให้มาด้วยอะค่ะ แล้วก็ชอบทำบุญในด้านท้าวปู่เวสสุวรรณด้วยค่ะ
ก่อนก่อนที่จะได้โชคได้ลาภอะครับมีเกี่ยวกับปาฏิหาริย์หรืออะไรโดนจิตโดนใจอะอะไรไหมครับทำไมถึงซื้อเลขตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็มาขอพรจากที่นี่แหละค่ะ มาขอพรท่านไว้จุดธูปได้ด้วยค่ะ
อืมก็คือซื้อจาก
แล้วก็ซื้อจากที่นี่เลยค่ะ
ธูป
ขออธิษฐานจากท่านเลย ท่านก็ประทานพรให้ค่ะ ที่นี่เลย
ก็คือได้ตัวเลขจากที่ว่าเป็นรูปอ่าอ่าเป็นธูปที่เราไปเสี่ยงโชค
ตัวเลขจากท่านเลยค่ะ เป็นธูปตัวเลขจากที่เสี่ยงโชคจากที่เอ่อจุดได้เลยค่ะ จากที่เราอธิษฐานไว้ แล้วก็สำเร็จตามที่ท่านให้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ